สวัสดีครับผม พบกับช่อง อบต.ไฝนิสัยนี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ขออนุญาตบาดคำครูบาอาจารย์เชิด ครับผม กำลังปรึกษากันเรื่องไลฟ์สดมื้อแลงนี่ละ อันนี้ครับ ไอ้เพิง โลกของผึ้ง
เอามาเบิ่งมื้อแลงฟรี
ครับ
ฟรี เบิ่งฟรี
ฟรี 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 อันนี้ก็โฆษก
สวัสดีครับ
ครับ โฆษกแอวหวาน สถานโลกา ประดิษฐ์น้อย
ฝากด้วยช่องโลกของผึ้ง
เออ โลกของผึ้ง
ฝากตลอด
ฝากครับ อันนี้ก็คือนายห้างใจสปอร์ต
ครับ สวัสดีครับ
หนุ่มชนะชัย เบิ่งฟรีมื้อแลง
เบิ่งฟรีครับ ศิลปินมากหน้าหลายตาตลก
เฮ็ดหยังมาถอเฮ็ดบ่
รวบรวม
บ่ เฮ็ดบ่
เฮ็ดบ่หวังกำไรติ
ผมเฮ็ดซื่อๆนี่แหละครับ
เออ
ผมอยากเฮ็ดแหม
ใจมัก
ใจมักครับ
เออ ใจมัก
ทั้งใจมัก สองทั้งอยากเฮ็ด
เออ
ให้พี่น้องเนี่ยเบิ่ง
สิบอกให้ฟัง
แบบฟรี
ที่ผ่านมาเฮาติดโควิด
เออ
กับบ่มีผู้อื่นพี่น้องซัพพอร์ตผู้นี้นะครับ
แม่น
ตลกมาตลอด บ่ว่าสิเป็นผม เป็นยายจื้น เป็น อบต.ไฝ
ครับ
แล้วก็ทีมงานตลกอาจารย์เชิด หลายๆผู้ และทิวน้อยนิทานก้อม กับมากับมีแต่เล่านี่แหละ เบิ่งแยง
ครับ
เที่ยวนี้ก็คือเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันแบบบ่ต้องซื้อบัตร
บ่ต้องซีเรียส
ก็สิว่านี่นะครับ หนึ่งหันนี่พี่น้องซื้อ บางคนนี่เขาเจ้าอยากเบิ่ง เขาเจ้าซื้อบ่เป็น
เออ เบิ่งว่าซื้อบ่
ซื้อบ่เป็น บัดนี้ EP นี้เขาก็เลยเฮ็ดฟรีเลย เฮ็ดฟรีให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคนที่เข้าลิงก์เข้าหยังบ่เป็น ไปศึกษานะครับ EP ต่อไปก็อาจสิได้เก็บบัตรนะครับ
<laughs>
แต่ว่าเก็บบัตรในราคาที่เป็นกันเองนะครับเนาะ
25 นี่บ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
คำว่าอยากเข้า แต่ว่าเข้าบ่ได้นี่
แม่นครับ
มันตำความรู้สึกผมตอนเป็นเด็กน้อย
พูดอะ
ไปเบิ่งหนังอ้อม
โอ้ ไปเบิ่งหนังอ้อมผ้า
ไปเบิ่งหนังอ้อมผ้า เงินบ่มีแม่นบ่
เออ
5 บาทก็มีขายได้เส้นไปสมัยเจ้า
เงินบ่มี บานไปกับน้องชาย ที่รอดผ้าเขา รอดเขาไปก่อนไป น้องชายรอดไป เขาเหยียบไว้จังซี่ล่ะ เหยียบแอะ ขึ้นก็ใหม่เฮาบ่ ขึ้นก็ใหม่เบิ่ง ว่ามันขึ้นแต่เจ้าของกับน้อง ขึ้นไปซากลากอยู่เทิงกกไม้พุ่นน่ะ
ก็เหลือใจแต่ยามเฮาพาผู้สาวไปเบิ่งหนัง ก็มันเงินซื้อบัตรที่เขาเบิ่งหนังบ่มี
เออ
ให้ผู้สาวไปซื้อบัตรเขา เจ้าของที่การลอดผ้าเอา
เออ ไปพ้อกันทางในอยู่ติ
ว่าลอดผ้าแล้ว
เดี๋ยว
ลอดได้
เดี๋ยวไอ้ถามหมู่จะเข้ากันอีหล่าเขาก่อนเด้อติ
เออ ถามหมู่ก่อน
เออ
เดินมาหาหม่องลอดแล้ว ลอดไว้ยังลอดเขาไปได้ดีวะ <laughs> พอผู้สาวเขานั่งของกัน
ม่วนเลย
เอานั่งก็นี่ตีกัน หาบ่แห้งวะกี่แหละ
ให้ดูบ่ว่า เอ้า จะนั่งนี่ เอ้า เจ้าเขายังสีเดียวด้วย เอาว่า พูดก็สิน่ารัก
ลายอยู่ นั่งนี่ตี
นั่งไปนั่งมาเดือดๆ เขาว่านี่ คนคิดหยังกูก็เขาอะ
เออ
หนังกับหนังเตี้ยนั่นเดือดๆ มา
หนาว หนาว หนาว
สายหนังอันนั้นนี่
หนาว
บัดเสียงแซง แต่เสียง แล้ว โอ้ย
เฮ้ย
มันเป็นตะคือว่ามันเป็นตะยานแต่ตอนหนังขาด
เออ เป็นไงมืดตึ๊บ
ในบักขามแตกสู
ว่าเป็นขั่วเขาแตกดิ
ว่านี่สิบอกให้ฟัง กินถั่วต้มแล้วเดินมามันก็ปวดเนาะ ตัวขออนุญาตปวด ยืนพร้อมให้มัน ผู้สาวก็นั่งอยู่ใกล้บ่
เออ
ว่าหนังก็หนังผู้ว่าใส่แห้งขนาดวัน มันใส่ตอนมันว่าหนังขาดก็ได้ปืน
ไปตดได้พร้อมเสียงปืนจ้ะ เขาสิยิงกันตดได้พร้อม
เออ ตัวเดียวเลย โอ้ ตดพร้อมเสียงปืนเขาน่ะ
เสียงปืนเขา
มันจะว่าตรึด
ฟ้าปลายโมงเลย
โอ้ย ปืนมันยิงบ่ออกครับ เออ เสียงตดเจ้าของ
เป๊ะ
ตายแต่มึงแปะตั้งแต่ปูดไปนะ
ฝากความคิดฮอดคน
เออ
เอาเขาเจ้าไปหุง
ตายได้จืด
ถ่ายยายจื้นอยู่ แต่ทีมงานมายังบ่ทันได้ครบ
บ่หันแล้วว่า
ฮอดใช่แล้ว
ว่าอยู่ระหว่าง
บ่ เดี๋ยวนี้อยู่ฮอดสี
โอ้ ฮอดสี เออ แล้วก็ โอ้ จับมาพี้แหละ
ครับ
เอามาพุทธคัน อันนี้ว่าแล่นนำก้นกันปานนั้น เพราะปัญหาเสียง สส
โอ้ย ติดไปบ่
เอามาติด
จะว่าเด้อ มื้อแลงอันบ่ฝนตกหรอกมั้งเนาะ
บ่ มันตกหรอก
นั่นก็บ่ตก
มันอากาศดีคืออากาศหนาว
มื้อนึงว่า
มันสิหนาวตัว
ยามนี้ล่ะมันตก มันห้ำเข้ากันนะ
ปาด มันตกห้ำแล้ว
ถ้าปีดวงดี ห้ำเข้าผู้บรรดาที่ดีครับ
ห้ำแล้ว ห้ำแล้ว มันห้ำแล้ว
ถ้าปีดวงดี
ทั้งบ้านน่ะ
เขาคงบ่ดวงดีขนาดนั้น
สองมื้อเก็บแล้ว
เออ
อ่ะ พี่น้องเขามาเบิ่งกันเด้อ เขามาเบิ่งได้หลาย ฝากทีมงานครับผม
เออ
ฝากทีมงานตลก
มีตัวนี้แหละ ตุ้มเฒ่าๆ เทียวๆ มีตัวนี้มากองกันนี่แหละ
เอามา ตลกมา บ่ให้พี่น้องจ้างเบิ่ง
เออ
คงจะว่าความในใน ลองภูมิตลก ว่าสิเล่นพี่น้องได้หัวอีหลีบ่
เออ
จำไว้ดีนะ คำนี้พี่เสียข่อยรถได้
มันจะได้ เจ้าจะได้หัวบ่
คือว่าเล่นออกไปแล้วพี่น้องหัวบ่
เออ เจ้าสิหัวบ่
ถ้าได้หัวปุ๊บ รอบหน้าขายได้แน่นอน
เจ้าถ้าเบิ่งข่อยเจ้าถ้าเบิ่งข่อยสิได้หัวหรือบ่ได้หัวบ่ได้
ถ้ารอบนี้
เออ ได้หัวแท้บ่ติ
ได้หัวแท้ เออ ผมนี่เล่นตลกบ่เคยขาดหัวนะ
เอา บาดมื้อแลงจังพบจังพ้อกัน พี่น้อง
คันได้หัวดีก็เรียนจบง่ายเด้
เออ
คันหัวบ่ดีก็เรียนบ่ค่อยจบ
เออ ได้เกรด 2 เกรด 3 สิ
ปึกนะ ปึก ปึก
เออ ปึก ปึก
โปรไฟล์
เอา มันงาม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้อง อย่าลืมเด้อ มื้อแลงครับผม ไลฟ์สด สตรีมไลฟ์สดของพญาทิพย์บ่
เข้าช่องไหนบอกเพิ่นเลย
เข้าช่องเกิดดี
เกิดผลดี
เกิดผลดีทีเด็ด เกิดผลดีทีเด็ด ครับผม ของทีมงานแท่งทองมิวสิก พญาทิพย์ <coughs> กาแฟพญาทิพย์นะครับ มื้อแลงเพิ่นสิทำการไลฟ์สด เอา บอกข่าวบอกส่งพี่ส่งน้องทำนี่ ก็อยากฝากพี่ฝากน้อง อย่าลืมช่อง อบต. ไฟนิสัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ มันบ่เบิ่งก็กดติดตามให้แน่ ให้ขอบคุณหลายๆ ครับผม